สวัสดีค่ะ สรุปข่าวฟุตบอลวันนี้ ขอเสนอ สื่อหลายสื่อได้ออกมาให้ข่าวว่า Antony นักเตะชาวบราซิลผู้เล่นในตำแหน่งตัวรุกวัย ยี่สิบสาม ปีของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถูกอดีตแฟนสาวซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ออกมาแฉผ่านสื่อเรื่องที่ทำร้ายร่างกายเธอจนทำให้เธอต้องแท้งลูก ยึดพาสปอร์ตและกักขังเธอไว้ ซึ่งเธอได้เปิดเผยรูปถ่ายบาดแผลต่างๆที่ถ่ายเก็บไว้ออกมา แต่ทาง Antony ได้ออกมาปฏิเสธในเรื่องนี้ และในขณะนี้อดีตแฟนสาวได้เข้าแจ้งความในประเทศบราซิลแล้ว ส่วนทางตำรวจบราซิลได้รับเรื่องเอาไว้และกำลังอยู่ในระหว่างทำการสืบสวน จึงทำให้ Antony ถูกทีมชาติบราซิลตัดชื่อออกจากทีม ส่วนทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้นสังกัดได้ทำการออกแถลงการสรุปใจความว่า สโมสรได้รับทราบเกี่ยวกับข้อกล่าวหาของ Antony แล้วทางสโมสรกำลังรอผลการสืบสวนและจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังหาก Antony กระทำความผิดจริงตามข้อกล่าวหา ส่วนอดีตแฟนสาวของ Antony กำลังจะไปออกสื่ออีกครั้งในวันอาทิตย์นี้เพื่อเปิดเผยหลักฐานเพิ่มเติม และล่าสุดมีหญิงสาวอีกสองรายออกมากล่าวหา Antony อีก โดยคนแรกอ้างว่าถูกทำร้ายร่างกายที่ทางออกในคลับแห่งหนึ่ง ส่วนคนที่สองออกสื่ออ้างว่า Antony ได้เชิญเธอไปที่บ้านของเขาและถูกผลักเข้ากับกำแพงหลังจากที่เธอปฏิเสธที่จะมีเพศสัมพันธ์กับเขา งานงอกแล้ว Antony มีผู้เสียหายเพิ่มมาอีกสองราย แล้วเรื่องราวของ Antony จะจบลงเช่นไรโปรดคอยติดตามกันต่อไป ท่านผู้ชมคิดเห็นเป็นประการใดเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ เราไปชมข่าวต่อไปกันนะคะ Sancho แย่แล้ว สื่อดังระบุว่าบรรดานักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างรู้สึกเหลืออดกับพฤติกรรมของเจดอน Sancho และเลือกที่จะอยู่ข้างผู้จัดการทีมอีริกเทนฮัก สื่อดังรายงานว่าบรรดานักเตะของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่างรู้สึกไม่พอใจกับเจดอน Sancho โดยเฉพาะกับกรณีที่แสดงออกอย่างไม่เหมาะสม หลังถูกดรอปในเกมล่าสุดที่ไปเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอลเมื่อวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมา โดยหลังจบเกมดังกล่าวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายแพ้ต่ออาร์เซนอล ผู้จัดการทีมอย่างอีริกเทนฮักเปิดเผยว่าที่ตัด Sancho ออกจากทีมเป็นเพราะมีผลการฝึกซ้อมที่ไม่น่าประทับใจ ซึ่ง Sancho ได้สวนกลับด้วยการโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียว่า มันไม่เป็นความจริง พร้อมระบุอีกว่า ตนเป็นแพะรับบาปมานานแล้ว อย่างไรก็ตามสื่อดังรายงานต่อโดยอ้างแหล่งข่าววงใน ที่บอกว่าเหล่านักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างรู้สึกไม่พอใจกับพฤติกรรมของ Sancho เนื่องจากนักเตะในทีมแต่ละคนต่างยอมรับและเคารพแนวทางการทำทีมของเทนฮักที่ปฏิบัติกับทุกคนอย่างเท่าเทียมกันแถมตัว Sancho เองก็แสดงออกในห้องแต่งตัวได้แย่ลงเรื่อยๆก่อนหน้านี้เทนฮักเคยวิจารณ์ซูเปอร์สตาร์อย่างคริสเตียโนโรนัลโดจนสุดท้ายโรนัลโดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยกเลิกสัญญากันขณะที่ดาวเด่นอีกรายอย่างมาคัส แรดฟอร์ดก็เคยถูกดรอปเพราะพลาดการร่วมประชุมทีมมาแล้ว สื่อดังระบุอีกว่า Sancho มีทั้งเรื่องทัศนคติที่ย่ำแย่ไม่ตรงต่อเวลาไม่ยอมเล่นตำแหน่งอื่นนอกจากปีกซ้ายและไม่ยอมมาหารือเพื่อเคลียร์ใจกับเทนฮักตามคำสั่ง เจดอน Sancho ตัวรุกพรสวรรค์สูงวัย ยี่สิบสาม ปีชาวอังกฤษย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัว แปดสิบห้า ล้านยูโรยิงไปเพียง สิบสอง ประตูกับอีก หก แอสซิสต์จากการลงสนาม แปดสิบสอง นัดซึ่งผลงานก็ยังไม่ได้เป็นไปตามความคาดหวังของสโมสรอีกด้วย บทสรุปของ Sancho จะเป็นอย่างไรโปรดคอยติดตามกันต่อไป ท่านผู้ชมคิดเห็นเป็นประการใดเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ เราไปชมข่าวต่อไปกันนะคะ ลิชาเจ็บไหม นายใหญ่อาร์เจนตินาอัปเดตอาการบาดเจ็บกองหลังตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลีโอเนล สกาโลนีกุนซือทีมชาติอาร์เจนตินาอัปเดตอาการบาดเจ็บของ Lisandro Martínez ปราการหลังคนสำคัญของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังนักเตะสุ่มเสี่ยงเจออาการบาดเจ็บเล่นงานจากนัดล่าสุด เซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบห้า ปีถูกเปลี่ยนออกนาทีที่ หกสิบเจ็ด ในเกมพรีเมียร์ลีกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปแพ้อาร์เซนอล สามหนึ่ง เมื่อวันอาทิตย์ที่ สาม กันยายนที่ผ่านมา เหตุเพราะแผลเก่าตรงเท้าของเขาที่ผ่านการผ่าตัดมาเมื่อไม่กี่เดือนก่อนกำเริบ อย่างไรก็ตามมาร์ติเนสได้เดินทางไปเข้าแคมป์ทีมชาติอาร์เจนตินาตามปกติโดยไม่ได้ถอนตัวออกจากทีมท่ามกลางความกังวลของแฟนบอลปีศาจแดง ล่าสุดลีโอเนล สกาโลนีกุนซือแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กล่าวในแถลงข่าวว่า ลิชาประสบปัญหาที่เท้าเขาเข้ารับการผ่าตัดมาได้สักพักแล้วและในเกมล่าสุดของเขาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขารู้สึกเจ็บตรงบริเวณนั้น เราได้เช็คแล้วและเขาก็สบายดีแต่เราไม่อยากเร่งรีบให้เขาลงเล่นนายใหญ่อาร์เจนตินากล่าว ล่าสุดลีโอเนล เมสซี่ซัดชัยช่วยอาร์เจนตินาเปิดบ้านเฉือนเอกวาดอร์ หนึ่งศูนย์ ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ ส่วนผู้เล่นของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่คาดว่าจะกลับมาฟิตพร้อมลงเล่นหลังพักเบรกทีมชาติได้แก่คอบบี้ไมนู เมสันเมาส์ Lisandro Martínez และอัมราบัต รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำข่าวต่อไปนะคะ เราไปชมข่าวต่อไปกันนะคะ Eriksen ฟอร์มดุ คริสเตียน Eriksen นักเตะในตำแหน่งกองกลางประสบการณ์สูงวัย สามสิบเอ็ด ปีชาวเดนมาร์กของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ลงเล่นให้กับทีมชาติเดนมาร์กในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกช่วยให้เดนมาร์กถล่มซานมาริโน สี่ศูนย์ โดยคริสเตียน Eriksen ได้จ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูสองลูกและยิงปิดท้ายอีกหนึ่งลูก ส่วนรัสมุส ฮอยลุนกองหน้าป้ายแดงวัย ยี่สิบ ปีของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ลงเล่นแทนปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์กในนาทีที่ ห้าสิบเก้า ของเกมเช่นกัน รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำข่าวให้ด้วยนะคะ